Go.
Yes, thank you.
Orange.
Yes, thank you. Orange นะคะ ตัวที่สองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ Ox.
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 วัว
Ox.
วัว
Ox ที่แปลว่าวัวตัวผู้
วัว วัว
วัวตัวผู้ค่ะ Ox O X เรียกว่า ox นะคะ
วัว วัว
Ox วัวตัวผู้ค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่แทนตัว O นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่งงมาก เพราะฉะนั้น O ตัวแรกก็คือ O ผลไม้คือส้ม orange O ตัวที่สองก็คือ OX ก็คือ ox ที่เป็นวัวตัวผู้นะคะ เพราะวัวตัวเมียเขาเรียกว่า cow นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่จำผิดจำถูกนะคะ ส่วน O ตัวที่สามนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ตัวที่สามเขาเรียกว่า หมึกยักษ์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ Octopus
Octopus.
Octopus P U S นะคะ Ox O C T O แล้วก็ P U S นะคะ Octopus แปลว่า หมึกยักษ์ ทางใต้บ้านเรานะคะ ตกปลาหมึกยักษ์มาเยอะแยะมากมายอุดมสมบูรณ์มาก ๆ ที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็กินหมึกกันทุกวันค่ะหมึกยักษ์ก็กิน แต่คนทางอีสานเนี่ยคงไม่มีบุญวาสนาค่ะท่านเนื่องจากว่าทางบ้านเราอีสานจะขาดแคลนในเรื่องของอาหารทะเลมาก นอกจากคนที่อยู่ในเมืองก็จะได้รับบริโภคอาหารการกินที่สมบูรณ์ แต่คนที่อยู่ห่างไกลกันดารความยากจนความเจริญเนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้เห็นคำว่าหมึกยักษ์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ น้อยมากที่จะได้มีโอกาสได้เห็นนะคะ นอกจากดูในภาพเอานะคะ อันนี้คือหมึกยักษ์ octopus นะคะ อันนี้คือเรียกว่าหมึกยักษ์ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ขึ้นต้นด้วยคำว่าตัว O นะคะ ทีนี้ ตัวต่อไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ตัวต่อไปนะคะ Next ตัว O เสร็จปุ๊บนะคะ next ถัดไปนะคะ ต่อไปจะเป็นตัว P ค่ะ ตัว P นะคะ P นี่มีอะไรบ้างคะ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถได้คลุกคลีอยู่กับในชีวิตประจำวัน ก็คือ